ก็ราคาก็จะหลักล้านแล้วนะครับ
ล้านเลยอะพี่แม่งโคตรเจ๋งเลย โคตรเจ๋งเลยเหรอ
เดี๋ยววันนี้ทางช่องนะครับก็จะมีกิจกรรมแจกนะครับ เป็นไอเทมรูปพระพิฆเนศนะครับ ทางเรานะครับก็คือจะมีเงื่อนไขว่า สวัสดีครับ ผม Mike Mariopuzo นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในรายการไมค์มามูนะครับ episode นี้นะครับเราจะมาพูดถึง อี ดี ซี Everyday Carry นะครับ Everyday Carry ก็คือสิ่งของที่เราพกติดตัวอยู่เป็นประจำ แต่ในบริบทของรายการเราเนี่ยผมขอเปลี่ยนจาก อี ซี เป็น อี เอ็ม ซี Every Mu Carry นะครับ ไอเทมเด็ดของสายมูที่ควรจะพกติดตัวอยู่เป็นประจำ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมจะนำของมงคลที่ผมพกอยู่เป็นประจำนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปตามๆกันนะครับ โอเคนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วย ไปชมกันเลย ไอเทมแรกนะครับที่สายมูจะขาดไปได้เลยก็คือหินมงคลนะครับ ซึ่งหินมงคลที่ผมนำมาวันนี้ก็คือหิน Purple Quartz เป็นหินสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นหินที่ให้พลังในด้านของทักษะของการสื่อสาร ทักษะการฟัง แล้วก็ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของหินเนี่ยเราต้องย้อนไปอดีตก็คือชาวอียิปต์เนี่ยเขาจะอินมากกับเรื่องหิน เพราะว่าหินเนี่ยมันจะมีบริบทหลายบริบท อย่างเช่นในเรื่องของชนชั้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ในเรื่องของความเชื่อเนี่ยหินมีเขาเรียกอะไร หินมันมีหลายชนิด และหินแต่ละชนิดเนี่ยก็คือให้พลังที่แตกต่างกัน และถ้าเราย้อนไปอีกก็จะมีชาวจีนที่ก็เชื่อในเรื่องของหินเหมือนกันชาวจีนเนี่ยเขาจะเชื่อในเรื่องของหินหยก เชื่อว่าสมมุติถ้ามีหินหยกไว้ในครอบครองเนี่ยจะทำให้มีอำนาจบารมี โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับมาในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยหินมงคลหรือสร้อยลูกปัดที่ว่าเรามาร้อยแล้วใส่ข้อมือแบบเนี้ยเป็นที่นิยมกันมาก เพราะว่ามันดูไม่ตกเทรนมันมันดูไม่โบราณ แล้วก็มันสามารถสวมใส่ได้กับหลาย ๆ ชุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหินเนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้กับผู้สวมใส่ได้นั่นเอง ไอเทมต่อมานะครับก็ยังอยู่ในหมวดของสร้อยข้อมือนะครับ แต่ในหมวดของสร้อยข้อมือเนี่ยก็จะมีตะกรุดนะครับ ซึ่งตะกรุดเนี่ยครับเรียกว่าตะกรุดของเทพชุติมาปลุกเสกโดยครูบา กฤษณะนะครับ ซึ่งไอเทมเนี่ยผมชอบมาก เพราะว่าตั้งแต่ผมได้รับมาเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยลักษณะของสร้อยข้อมือเนี่ยจะมีกลิ่นหอม ซึ่งกลิ่นเนี่ยยังอยู่ กลิ่นลักษณะคล้ายกับดอกไม้แล้วก็
โอเค
ในตัวของตะกรุดนะครับก็จะไม่ใหญ่ขนาดประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรซึ่งผมว่ามันก็เวลาใส่หรือสวมใส่มันจะดูไม่เทอะทะเหมือนตะกรุดปัจจุบันนะครับ ถ้าถามว่าเทพชุติมาเนี่ยให้ พลังในเรื่องอะไร เราก็ต้องมาดูความหมายของคำว่าชุติมาก่อน ชุติมาเนี่ยแปลว่าความรุ่งเรือง แล้วก็เกี่ยวกับความสมดุลของสรรพสิ่งต่างๆในโลกนะครับ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของพุทธคุณก็จะมีในเรื่องของเมตตามหานิยม ในเรื่องของการค้าขาย แล้วผมก็ว่าเป็นไอเทมหนึ่งที่สวมใส่แล้วมันก็ดูโอเคดูดีในระดับหนึ่ง
สวยด้วยนะ
มันดูไม่ใหญ่ไม่เทอะทะ
งามด้วยนะ ถูกใจด้วย
ใครเป็นสายมูด้านการงานการเงินก็ไม่ควรที่จะพลาดไอเทมชุดนี้นะครับ สำหรับไอเทมต่อมานะครับก็คือพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้ไม่ได้ออกวัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์นี้จะออกวัดลาดปลาเค้าโดยทั่วไปจะเรียกพระปิดตาองค์เนี่ยที่ผมถืออยู่ว่าพระปิดตามหาเสน่ห์หลังยันพุทโธนะครับ ซึ่งพระปิดตาเนี่ยจะนิยมมากในหมู่คนจีนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียว เพราะว่าพระปิดตานะครับมีพุทธคุณรอบด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขาย การเงิน เรียกว่ามีพุทธคุณรอบด้านเลย ซึ่งพระปิดตาองค์เนี้ก็คือผมพกติดตัวอยู่เป็นประจำทุกวัน และผมคิดว่าราคาซื้อหาตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ไอเทมต่อไปนะครับก็จะเป็นแหวนพิรอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องขุนพันธ์นะครับ เกือบทุกฉากเลยขุนพันธ์น่ะเขาจะใส่แหวนพิรอดอันนี้ครับมีความเชื่อว่าจะทำให้ในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ถ้าเรามามองลึกๆจริงๆอ่ะในแหวนพิรอดนะครับก็จะมีพุทธคุณที่ค่อนข้างที่จะรอบด้าน โดยมีความเชื่อนะครับว่าการสวมแหวนแต่ละนิ้วอ่ะให้พุทธคุณที่แตกต่างกัน อันดับแรกครับนิ้วโป้งนะครับคือเขาห้ามใส่เลย แล้วก็ถ้าเป็นนิ้วชี้จะเกี่ยวกับเสริมอำนาจบารมี ส่วนนิ้วกลางนะครับจะเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนนิ้วนางนะครับก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก แล้วก็ส่วนนิ้วก้อยนะครับก็จะเกี่ยวกับความร่ำรวยหรือเงินทองนี่เองนะครับ ซึ่งไอเทมเนี้ยผมได้ไปรับมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ ได้รับมาจากลูกชายของขุนพันธรักษ์ราชเดชโดยตรงเลยนะครับ ผมว่าไอเทมเนี้ยก็เป็นไอเทมที่น่าจะมีเก็บไว้ติดตัวหนึ่งไอเทมเพราะว่าเป็นไอเทมที่มีพุทธคุณรอบด้านอีกไอเทมนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ไอเทมต่อมานะครับก็คือตาพานบุญนะครับไอเทมเนี่ยผมได้มาจากวัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยลักษณะของไอเทมเนี่ยก็จะมีหน้าของชายแก่ที่เป็นสีแดงแล้วก็จมูกงุ้มออกมานะครับแล้วก็จะมีฟันสีทองอ่ะสองซี่ด้วยเรื่องของตาพานบุญเนี่ยถ้าเราไปศึกษาประวัติลึกๆแล้วอ่ะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงพุทธคุณที่โดดเด่นของตาพานบุญอ่ะก็จะมีในเรื่องของเมตตามหานิยมคือสมมุติถ้าเราต้องการที่จะไปเจรจาหรือว่าเราต้องการจะไปพูดคุยกับใครเนี่ยผมแนะนำเลยเราเราต้องพกตาพันบุญติดตัวไว้แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมแนะนำว่าเราควรมีติดตัวเพราะว่าสมมุติถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราสามารถบนกับตาพันบุญได้โดยที่ไม่ต้องไปวัดเราสามารถเหมือนตั้งจิตอธิษฐานนะครับกับตาพันบุญได้ว่าเราต้องการเรื่องอะไรเมื่อไหร่และเราจะแก้บนกับท่านตอนไหนแต่อย่าลืมนะครับว่าสมมุติถ้าเราบนไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบไปแก้เพราะว่าที่เคยได้ยินมาของตาพันบุญค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรแต่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่ผมแนะนำให้มี โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางนะครับ ที่ว่าเราจะนำเสนอไอเทมเด็ดๆ ส่วนไอเทมเนี่ยที่ว่าผมจะมานำเสนอก็คือรูปของพระพิฆเนศนะครับ เอาจริงครับผมว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักพระพิฆเนศเพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะเป็นเทพที่ให้พรในเกือบทุกๆเรื่องก็คือรอบด้านครอบจักรวาลมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักอะไรก็แล้วแต่ก็คือเรียกว่าครอบจักรวาลเลยครับพระพิฆเนศหรือบางคนจะเรียกพระพิฆเนศว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จแล้วลองสังเกตดูนะครับส่วนใหญ่คนที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยก็จะทำงานในเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะศิลปินซะส่วนใหญ่นะที่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับโดยที่ว่าผมเลือกไอเทมเนี่ยมาแปะไว้ตรงเคสเนี่ยเพราะผมคิดว่าผมมานับถือองค์พ่อพระพิฆเนศแต่ว่าถ้าจะให้เราต้องมานั่งเอาองค์พ่อองค์ใหญ่ๆหรือองค์เล็กๆพกไปไหนมาไหนมันก็ไม่ค่อยสะดวกผมก็เลยอ่ะเจอไอเทมชุดเนี่ยชิ้นเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคดีก็เลยเอามาแปะไว้ที่เคสโทรศัพท์เวลาไปไหนมาไหนผมก็จะได้มีองค์พ่อติดตัวไว้อุ่นใจผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆลองไปหาดูนะครับไอเทมเนี่ยผมว่าดี และก่อนที่ว่าเราจะไปดูไอเทมต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ทางช่องนะครับก็จะมีกิจกรรมแจกนะครับก็คือเป็นไอเทมรูปพระพิฆเนศนะครับโดยของทางเรานะครับก็คือจะมีเงื่อนไขว่าก็ให้ทางเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาว่าเพื่อนๆอยากจะเสริมดวงให้ตัวเองมูในด้านไหนเพื่อนๆก็แคปหน้าจอมาแล้วก็คือส่งไปในทางเพจร้านอภิชาติสังฆพันธ์นะครับเดี๋ยวทางทีมงานเรานะครับก็จะคัดเลือกห้าสิบคอมเมนต์นะครับเราจะส่งไปให้เพื่อนๆถึงทางบ้านเลยนะครับแล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ไอเทมต่อมานะครับก็คือสีผึ้งนะครับโดยอันนี้นะครับจะเป็นสีผึ้งที่ผมเพิ่งได้มาจากเพื่อนนะครับสีผึ้งนี้จะชื่อว่าทานบารมีสี่เกราะเพชรนะครับจัดสร้างโดยร้านสุดยอดสีผึ้งแดนสยามปลุกเสกโดยอาจารย์ตุ้ยห้วยทับทันนะครับโดยผมอะได้เข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วว่าอาจารย์ตุ้ยห้วยทับทันนี่คือใครก็แกก็อยู่ในแถวภาคอีสานนะครับแล้วแกก็จะเด่นในเรื่องของสีผึ้งโดยสีผึ้งนะครับข้างในก็จะมีเนี่ยครับเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ และสีผึ้งก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวก็คือจะเป็นกลิ่นเทียนน้ำมนต์นะครับกลิ่นก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวถ้าถามว่าสีผึ้งเนี่ยเด่นในเรื่องอะไรแน่นอนสีผึ้งเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจามันก็แล้วแต่นะครับบางคนเวลาจะไปเจรจาก็จะพกสีผึ้งไปโดยไม่ต้องทาปากหรือบางคนก็จะเน้นทาปากแล้วก็บริกรรมคาถาคาถาก็แล้วแต่ว่าคนที่ได้รับอ่ะได้รับจากอาจารย์ท่านไหนมาก็คาถาก็จะแตกต่างกันไปทีนี้นะครับผมก็เลยแนะนำไอเทมนี้นะครับสำหรับคนที่จะต้องไปพูดหรือไปเจรจาต่อรองกับใครก็แล้วแต่ถือว่าไอเทมนี้สมควรที่จะต้องมีเลยนะครับ ไอเทมต่อไปนะครับตอนนี้ถ้าเราจะพูดถึงไอเทมที่เป็นยอดฮิตของสายมูก็คงจะหนีไม่พ้นวอลเปเปอร์นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมานำเสนอวอลเปเปอร์ของผมนะครับก็คือวอลเปเปอร์พระแม่ลักษมีนะครับ โดยยุคนี้นะครับตามคัมภีร์พระเวทนะครับยุคนี้ครับก็คือนับช่วงปีนี้นะครับก็คือถ้าเราจะนับถือเทพฮินดูอ่ะเราก็ควรจะนับถือเทพฮินดูชายกับเทพฮินดูหญิง ซึ่งผมก็นับถือทั้งพระพิฆเนศและนับถือทั้งพระแม่ลักษมี ผมก็เลยเลือกที่จะเอาพระแม่ลักษมีเนี่ยมาอยู่หน้าวอลเปเปอร์ซึ่งข้างหน้าวอลเปเปอร์จะเป็นพระแม่ลักษมี แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปพระพิฆเนศส่วนพระแม่ลักษมีเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของค้าขายของความอุดมสมบูรณ์วอลเปเปอร์ที่ผมได้มาเนี่ยจะมีเรื่องของศาสตร์ในตัวเลขด้วยจะมีในตัวเลขที่ว่าเหมาะสมกับเราแล้วก็จะมีในเรื่องของสีที่เหมาะสมกับเราแล้วก็จะมีองค์พระแม่ลักษมีที่เราต้องการซึ่งรูปวอลเปเปอร์เนี่ยมันสามารถที่จะซื้อก็ได้หรือเราสามารถหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นไอเทมอีกไอเทมหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะครับบางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้เราก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ก็ลองดูนะครับอีกไอเทมหนึ่งที่ผมแนะนำ มาถึงไอเทมต่อไปนะครับก็คือมังกรกินหางนะครับปลุกเสกโดยครูบา กฤษณะซึ่งผมลืมพูดไปว่าของมงคลของครูบากฤษณะเนี่ยจะเป็นของมงคลที่ค่อนข้างที่จะสากลไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนสิงคโปร์คนฮ่องกงนะครับก็นิยมจะมาประเทศไทยเพื่อมาตามหาเช่าบูชาโดยลักษณะของมังกรกินหางนะครับก็จะมีมังกรอยู่สองตัวนะครับกินหางขดวนไปวนมานะครับสื่อถึงความกินไม่หมดเหลือกินเหลือใช้นะครับถ้าเด่นก็น่าจะเด่นในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการเงินซึ่งไอเทมเนี่ยผมว่าเป็นไอเทมที่คนส่วนใหญ่น่าจะต้องมีนะครับเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยเงินเก็บไม่ค่อยอยู่ครับเราเลยควรจะมีตัวไอเทมเนี่ยเก็บไว้ซึ่งมังกรกินหัวกินหางเนี่ยครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยที่วัดจะยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าลองไปหาดูนะครับเป็นอีกไอเทมที่ผมแนะนำไอเทมต่อไปนะครับก็คือ MacBook ครับหลอกเล่นครับ <laughs> ยอมหลอกเล่น ไอเทมต่อไปนะครับก็คือยันดอกบัวแดงมหามงคลนะครับในที่นี้เดี๋ยวผมขอเรียกว่ายันบัวแดงแล้วกันนะครับยันบัวแดงนะครับก็จะมีลักษณะที่ว่าเป็นยันแนวตั้งนะครับมีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับจะเป็นยันที่ให้ความรู้สึกในเรื่องของความเย็นแล้วก็คนสมัยนี้นะครับนิยมสักยันบัวแดงนะครับไว้ที่ตามมือนะครับถ้าเราไปสังเกตตามอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้คือเขานิยมกันมากเลยในการสักแต่ถ้าใครไม่สะดวกในการสักเราก็สามารถซื้อสติกเกอร์มาติดได้ซึ่งอักขระนี่นะครับมีความหมายที่ดีไม่ว่าคุณจะสักหรือคุณจะติดสติกเกอร์ผมว่าน่าจะให้ผลลัพธ์ไม่ต่างกันมากอ่าเป็นไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ผมว่าก็น่าจะลองไปหาดูแล้วก็ลองเอาไปติดดูนะครับก็ลองดูนะครับ และไอเทมสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือพระเครื่องนะครับพระเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วรุ่นที่สองนะครับไอเทมนี้เป็นไอเทมส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับอันนี้คือผมได้มาจากย่านะครับย่าให้มาเจ้าสัวรุ่นที่สองนะครับจะแกะพิมพ์มาจากเจ้าสัวรุ่นที่หนึ่งนะครับซึ่งเจ้าสัวรุ่นที่หนึ่งตอนนี้ก็ราคาก็จะหลักล้านแล้วนะครับ
ล้านเลยอะพี่แม่งโโคตรเจ๋งเลย
ส่วนรุ่นที่สองนี่ผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องของราคาก็ไม่ได้ไปสืบเรื่องของราคามา ข้างหน้าของพระนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปที่มีซุ้มอยู่รอบๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะบรรจุคาถามหาโภคทรัพย์นะครับอรหังภควานะชาลีตินะครับ โดยรวมนะครับก็คือเหรียญเจ้าสัวเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายเรื่องของการเงิน ผมเชื่อว่านะครับถ้าเรามีเหรียญเจ้าสัว และเราทำการค้าขายอย่างสุจริตนะครับ จะสามารถส่งเสริมให้เราร่ำรวยและได้ดีตามที่เราฝันไว้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์ที่คอยมาสนับสนุนเราให้เราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์ศูนย์รวมสินค้าสังฆภัณฑ์และค้าเทศกาลอภิชาติสังฆภัณฑ์จบครบในร้านเดียว จบไปแล้วนะครับสำหรับไอเทมต่างๆที่ผมมานำเสนอไอเทมที่ผมมานำเสนอเนี่ยคือผมพกและใช้ตัวทุกวันจริงๆ ยกเว้นเหมือนกำไลนะครับก็จะใส่ไปตามบริบทของเสื้อผ้าที่ผมสวมใส่ สมมุติถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีไอเทมดีๆ ที่จะมานำเสนอก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเผื่อว่าเราจะได้เอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยมาทำคลิปต่อนะครับและผมจะได้ไปมูไอเทมต่างๆ ตามเพื่อนๆด้วย แล้วฝากติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปมูในเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ